เด็กญี่ปุ่นคนหนึ่งที่โดนยิงตายด้วยความที่เขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในเมืองบาตอนรูชนะคะ รัฐลุยเซียนา เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยน เขากำลังจะเดินทางไปงานปาร์ตี้ แต่เนื่องจากเขาเข้าใจผิด เขาก็เลยเดินไปเข้าบ้านผิดหลัง เจ้าของบ้านเล็งปืนสั้นไปที่เด็ก แล้วก็ตะโกนบอกให้เขาหยุดนะคะ ด้วยคำว่า freeze แต่เด็กคนนี้ก็ไม่ได้หยุด เพราะคือเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไปโดนยิงเสียชีวิต เหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้ได้ทำให้หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นออกมาพาดหัวข่าวใหญ่ยักษ์เลย จะส่งต่ออุทาหรณ์ให้ทุกคนเตรียมตัวเองให้ดีกว่านี้ ก่อนที่จะไปเมืองนอกนะคะ ด้วยประโยคที่ว่า Learn these English words or die คือเรียนภาษาอังกฤษซะ ถ้าไม่อยากตายนั่นเอง ทางหนังสือพิมพ์ได้แปลบางคำเอาไว้ให้ด้วยนะคะ คำแรกคำว่า freeze ตัวนี้นะคะ คำแสลงของอเมริกาแปลว่าอย่าขยับ คำต่อไป duck จริงๆมันแปลว่าเป็ด แต่ในภาษาแสลงมันจะแปลว่ามีอะไรกำลังพุ่งตรงไปที่หัวคุณแล้ว คุณควรจะก้มหัวซะ Spread them ให้ยกมือขึ้นและให้กางขาออก คำต่อไปนะคะ Do you bang? Do you bang? แปลว่าคุณเป็นสมาชิกของแก๊งก่อกวนเมืองหรือเปล่า Are you in? Are you in? จริงๆมันก็คือ Are you in นั่นเอง แปลว่าคุณเป็นสมาชิกของแก๊งอาชญากรรมหรือเปล่า ก็ยังมีอีกหลายประโยคที่เรามักจะได้ยินกัน อย่างเช่นเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าจับกุมคนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยมักจะพูดคำว่า You are under arrest. You are under arrest. คุณถูกจับแล้ว ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ใส่กุญแจมือหรือตรวจค้นตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยว่ามีอาวุธหรือว่ามีหลักฐานอื่นๆที่เขาใช้ก่ออาชญากรรมหรือเปล่า ตำรวจใช้ประโยคนี้นะคะ Cuff them up and pat them down. Cuff them up and pat them down. คราวนี้ก็จะมาถึงเวลาที่ตำรวจจะใส่กุญแจมือแล้วก็อ่านสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาฟังเพื่อทำการจับกุมอย่างเป็นทางการนะคะ Hook and book them. Hook and book them ก็คือใส่กุญแจมือ Miranda Warning นะคะ จริงๆเป็นหนึ่งในประเภทของการแจ้งเตือนที่ประกาศโดยตำรวจ ตามแบบแผนต่อสู้ผู้ต้องสงสัยความผิดอาญานะคะ ในการคุมขังของตำรวจ หรือในระหว่างการสอบปากคำภายใต้การควบคุมตัว ผู้ต้องสงสัยก็ได้ อันนี้จะเป็นการแจ้งให้ทราบถึงสิทธิ์ที่จะไม่ให้การและการคุ้มครองจากการกระทำที่อาจทำให้ตนต้องรับผิดทางอาญา กล่าวคือสิทธิที่จะปฏิเสธการตอบคำถาม หรือให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายหรือเจ้าหน้าที่อื่นใด แม้จะได้รับการคุ้มครองเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ มีหลายประโยคมากเลยนะคะ จะเขียนเอาไว้ให้ในรายละเอียดเพิ่มเติม ซึ่งสามารถกดดูได้จากใต้คลิป จะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่กดดูตรงนั้นได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ได้ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สมความปรารถนาในทุกสิ่งนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย